สวัสดีครับ ผมกันนะครับเจ้าของฟาร์ม Husky United ครับ ฟาร์มไซบีเรียนฮัสกี้ครับ ฟาร์มเรามีไซบีเรียนฮัสกี้เกรดสายเลือดแชมป์ครับผม อย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นพ่อพันธุ์ Thailand Champion ครับ รวมไปถึงสายเลือด Inter Grand American Champ แคนาดาแชมป์ที่ฟาร์มเราก็มีครับผมไซบีเรียนฮัสกี้ครับเป็นน้องหมาที่ฉลาดครับเจ้าเล่ห์ด้วยครับมีความมั่นใจในตัวเองครับมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างสูงครับพลังงานนี่ล้นเหลือเลยครับชอบออกกำลังกายเป็นอย่างมากครับผมชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็เป็นมิตรครับเข้าสังคมได้ง่ายมากครับ คนที่อยากเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้นะครับควรมีระเบียบวินัยครับเพราะว่าน้องหมาเนี่ยเขาชอบออกกำลังกายเราควรมีระเบียบวินัยพาเขาออกกำลังกายได้เป็นประจำครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำครับเนื่องจากหากเราไม่สามารถนำน้องหมาได้เนี่ยเราจะได้เจอกับนักขุดครับนักรื้อครับแล้วก็จอมทำลายล้างเลยครับผมหากบ้านของเรามีพื้นที่จำกัดเราอย่างน้อยเราควรมีเป็นพื้นที่สาธารณะที่สามารถพาเขาวิ่งออกกำลังกายได้ครับส่วนเรื่องภายในครอบครัวครับน้องหมาครับไซบีเรียนฮัสกี้สามารถเลี้ยงร่วมกับผู้สูงวัยหรือว่าเด็กเล็กก็สามารถเลี้ยงร่วมกันได้เขาพร้อมที่จะทำกิจกรรมร่วมกับเราได้ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในบ้านกิจกรรมกลางแจ้ง ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีมากๆสำหรับเราได้เลยครับคนไทยส่วนใหญ่ชอบเข้าใจว่าเฮ้ยเป็นน้องหมาเมืองหนาวต้องอยู่แอร์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วไซบีเรียนฮัสกี้ครับโดยเฉพาะยุคสมัยเนี่ยครับเขาก็เกิดในเมืองไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการปรับตัวเนี่ยเขาสามารถปรับตัวอยู่ในอากาศธรรมชาติของเมืองไทยได้สบายครับเขาแค่มีที่กันแดดกันฝนครับมีอากาศถ่ายเทเขาสามารถอยู่ในอากาศธรรมชาติของบ้านเราได้ครับผม ไซบีเรียนสูงวัยเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องข้อกระดูกครับเรื่องกระดูกสะโพกเสื่อมหรือว่ารวมไปถึงโรคผิวหนังโรคอ้วนครับซึ่งปัญหาเหล่านี้จะเป็นปัญหาตามกันมาอย่างเช่นน้องหมาที่ได้รับสารอาหารที่เกินความจำเป็นหรือว่าสารอาหารที่ไม่มีคุณภาพจะทำให้เขาเป็นโรคอ้วนได้ครับพอน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็จะส่งผลไปถึงเรื่องข้อกระดูกแล้วก็โรคสะโพกเสื่อมครับผม ก็ฟาร์มเราให้ของอาหารของ Royal Canin ครับก็ไล่ไปตั้งแต่สูตร Starter ครับสูตร Puppy จนไปถึงสูตร Adult ครับในเรื่องสารอาหารเนี่ยสูตร starter กับสูตร puppy นะครับช่วยในเรื่องอสร้างภูมิคุ้มกันสารอาหารที่ครบถ้วนดูดซึมได้ง่ายขับถ่ายง่ายครับขับถ่ายเป็นก้อนครับโปรตีนที่เหมาะสมครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปครับเพราะว่าหากโปรตีนมากเกินไปเนี่ยน้องหมาจะมีภาวะอ้วนได้ครับหรือถ้าหากโปรตีนน้อยเกินไปเนี่ยน้องหมาก็จะมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงได้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มเราเนี่ยเป็นฟาร์มเกรด high เกรดแชมป์เนี่ยก็เลือกของ Royal Canin ครับผม แนะนำกับผู้เลี้ยงนะครับ เรื่องน้องหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับตอนนี้ทางสมาคมแล้วก็มาตรฐาน เอฟ ซี ไอ ครับก็รณรงค์ให้เราพัฒนาสายพันธุ์ที่มันจัดว่าถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่ถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์เนี่ยจะต้องเป็นแบบขน standard หรือว่าขนสั้นครับผมจัดว่าเป็นน้องหมาที่ไม่มียีนด้อยอยู่ในตัวครับเขาจะไม่ได้เป็นน้องหมาที่ดูเป็นหุ่นหมีน่ารักอะไรในแนวนั้นครับผมผมอยากแนะนำให้ศึกษาหาความรู้แล้วก็เข้าใจในสายพันธุ์นี้อย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเลือกรับไปเลี้ยงครับผม พอสุขภาพที่ดีคือก้าวแรกของการเติบโต ดูแลลูกหมาที่คุณรักด้วย Royal Canin